ไขกะพอบายสี สังฤทธิสียอดแก้ว งามพองแผ้ว หมูเลี้ยว งามพองแผ้วเกียรติคุณ ได้อุดหนุนบุญพิทักษ์เป็นผู้อนุรักษ์ผ้าไทยได้รับพระราชทานเข็มพระปรามาภิไธยยอสก สิริกิติ์งามพิพิธทวนนักขเลศในฐานะอาจารย์พิเศษแก่พระองค์เจ้าสิริวัณณวารีบุญคุณมีเหลือหลายหลากมีอยู่มากเหลือขั้นหน้า บุญนำพา ไปทั่ว บุญนำพาทั่วเทเวศนาหรือทั่ว ทั่วคงเขตสมเสริญมานุไม่ ให้ สุขใจไหลเปิดแผ่วขอให้ท่านศาสตราจารย์สิทธิชัยสมานชาติ นี่ สายไหลเพิดแผ่วของพระคุณรัตนไตรแก้วจงปกปักบุญพิทักษ์อุดมเดชลือทั่วเขตปัตภีสำเร็จทีศรีโสภาเที่ยราคาวัฒนาสถาพรบ่วันวานตาบจิราทีที่การเฮิง ยาวนานเสือบต่อไป ก็ ควรเถินนะ